สวัสดีครับ มาพบกับพี่บีครับ กับรายการ Trading Bitcoin นะครับ EP นี้นะครับเราจะมาพูดถึง Dogecoin นะครับที่ทุกๆคนใฝ่ฝันเฝ้าฝันกันนะครับ พี่จะบอกว่า Dogecoin นะครับตอนนี้มีการอำลางานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลานะครับ ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับ detail กันนะครับ ตอนนี้นะครับพี่ได้ตีเทรนขาลงนะครับ แล้วก็ตีแบบคร่าวๆนะครับ ให้เข้าใจง่ายๆนะ จริงๆ รายละเอียดการคำนวณพี่จะมากมายกว่านี้นะครับ ตอนนี้คือพี่คำนวณไว้นะครับคร่าวๆนะครับ ก่อนถึงวันพรุ่งนี้นะ จริง ๆ คือพี่ตีก่อนหน้านั้นเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งมาอัดคลิปทำรายการนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณตรงช่วงนี้นะครับ ถ้าน้องเห็นนะ ก็ พี่สรุปให้เลยนะครับ ว่าอาจจะมีการเทขายขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นคือแนวรับนะครับจะมีอยู่ 3 แนวรับนะครับ โดยประมาณก็คืออยู่ที่ประมาณแล้วแนวรับที่1นะครับอยู่ที่ประมาณ 1.85 โดยประมาณนะครับ แล้วแนวรับที่2นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.75 นะครับโดยประมาณนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าถ้าพี่คำนวณไม่ผิดนะครับ มันอาจจะลงได้แรงกว่านั้นอีกนะครับ อาจจะถึงแนวรับที่3นะครับคือ 1.4600 โดยประมาณนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ว่า อันนี้ต้องบอกเลยนะครับ การวิเคราะห์ครั้งนี้นะครับของพี่บีนะครับ เป็นการวิเคราะห์โดยที่เป็นความเห็นของพี่แต่เพียงผู้เดียวนะครับ พี่ได้ดูกราฟและอ่านล่วงหน้านะครับ แล้วก็ได้มองภาพในอนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครๆนะครับที่ลงทุนอยู่นะครับ อาจจะตื่นตกใจนะครับ ก็อย่าตื่นตกใจกันนะครับ ก็ขอให้ลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ ควรจะดูกราฟให้ถูกต้องนะครับ ถ้าน้องๆนะครับ คนไหนนะครับยังไม่รู้วิธีการลงทุนนะครับ ยังดูกราฟด้วยวิธีแบบว่าดูว่าเป็นขาขึ้นทิศทางขาลงหรืออะไรแค่นั้นเองนะครับ แล้วดูคร่าวๆโดยที่ไม่รู้จักวิธีคิดนะครับ ซึ่งกราฟที่พี่ดูนะจะแตกต่างจากคนอื่นนะครับ แล้วลักษณะของพี่ก็คือพี่จะดูกราฟบิตคอยน์เนี่ย พี่จะใช้จิตวิทยาการดูกราฟด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคือไม่ใช่ฟิโบนัชชีอย่างเดียวที่มาคำนวณตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคือจิตวิทยารอบๆข้างที่พี่ ดูเช็ค recheck ต่างๆนะครับ พี่ก็จะมาพยายามบอกให้นะ วันนี้อาจจะส่งคลิปช้าหน่อยนะครับ เพราะว่ากว่าจะกลับมาจากงานนะครับ ก็ดึกแล้วนะครับ แล้วก็ดึกมากเลยครับ ก็ตอนนี้ตี 2แล้วนะครับ แล้วก็พี่ก็คำนวณตั้งแต่ประมาณตี 1เที่ยงคืนประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลยมานั่งอัดคลิปให้ฟังนะครับ อย่าลืมนะครับ คลิปนี้จะสั้นหน่อยนะครับ แล้วก็การวิเคราะห์ของพี่เนี่ย พี่จะวิเคราะห์คร่าวๆนะ จะไม่ตีกราฟอะไรให้มั่วให้เยอะแยะมากมายนะครับ ให้น้องมาดูแล้วงงนะครับ มันมี 3 จุดนะครับ เป็นแนวรับนะครับ ซึ่งทิศทางเนี่ยขาลงนะครับ ภายใน 2-3 ชั่วโมงนี้นะครับ ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับนะภายใน 4 ชั่วโมงก็ยังเป็นขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นคือ เขายังไปต่อนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับ โดยรวมภาพรวมก่อนนะครับ เขายังไปต่อนะครับ แต่อาจจะมีกลับตัวนะครับ ในช่วงอีกวันถึง2วันอาจจะมีกลับตัวแรงกว่านี้นะครับ ต้องดูทิศทางแล้วก็ดูแรงซื้อขายด้วยนะครับ แต่เท่าที่พี่ดูตอนนี้ก็คือว่าเขายังเป็นลักษณะ sideway แต่มี gap ช่องว่างนี้สูงมากนะครับ ในส่วนนี้นะครับ คนที่ถือเหรียญบิตคอยไว้ก็พี่เลยต้องบอกว่าน้องต้อง แข็งใจพอสมควรนะครับ ซึ่งเราไม่รู้นะครับว่าเขาจะลงต่ำกว่าจุด ที่เป็นแนวต้านปกติหรือเปล่านะครับ เขาเคยสะอึกลงมาถึงเส้นนี้นะครับ ถ้าน้องสังเกตเห็นนะครับ สะอึกลงมาถึงเส้นนี้เลยนะครับ ก็คือเกือบถึง 1.85 พี่เลยนะ เพราะฉะนั้นคือเส้นต่อไปนะครับ โดยทิศทางที่พี่ดูไว้ก็คือ มันมีแรงเทขายพอสมควรจำนวนมากนะครับ คำนวณคร่าวๆก็คือน่าจะ อาจจะลงมาที่เส้นแรกนะครับ ซึ่งพี่ไม่ได้ตีไว้นะ โทษทีนะครับ อาจจะลงมาที่เส้นนี้ก่อนนะครับ เส้นนี้ก่อนนะครับ พี่จะคำนวณให้คร่าวๆก่อนนะครับ ว่าอาจจะมีทิศทางลงมาที่เส้นสีม่วงนี้ก่อนนะครับ สีมันอาจจะไม่แตกต่างกัน เดี๋ยวพี่ทำให้แตกต่างหน่อยนะครับ เป็นสีน้ำตาลละกันนะ แนวรับเนี่ยจริงๆคือพี่อยากจะตีสูงกว่านี้นะ แต่ไม่อยากให้ประเมินค่าสูงเกินไปนะครับ เพราะว่า เกิดมันมีความผิดพลาดใดๆนะครับ มันจะได้ไม่เกิดการขาดทุนมากมายนะครับ หรือติดดอยกันอยู่ข้างบนนะ ซึ่ง ในอนาคตเนี่ยเขาต้องกลับมาอยู่แล้วนะครับ Dogecoin เนี่ยคือพี่ต้องบอกเลยว่า จุดหนึ่งเขาต้องกลับมาอยู่แล้วนะครับ เขาต้องไปยืนอยู่เหนือเส้นตรงที่เขาเคยอยู่ได้ตรงช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยเขาน่าจะอยู่ที่ประมาณช่วง gap ประมาณราวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ขอตีเส้นก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ คือค่าเฉลี่ยเขาอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเขาต้องสร้างพลังอีกสักรอบหนึ่งครับ เพื่อที่จะขึ้นมายืนตรงนี้ได้นะ เส้นสีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคือ อันนี้คือการประเมินโดยคร่าวๆนะ ถ้าใครมองว่าพี่บีประเมินผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็พี่แค่มานำเสนอในส่วนตรงนี้นะครับ ว่า ขาลงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ลงกราฟไม่ได้ลงแบบว่าอุ้ยรุนแรงขนาดนี้นะครับ มันจะค่อยๆลงมานะครับ ค่อยๆลงมานะครับ เพราะฉะนั้นคือ มันมีการแรงเทขายช่วงนี้มาแล้วทีหนึ่งนะครับ มันอาจจะลักษณะก็คือ เหมือนคล้ายๆจุดนี้ชุดบนนี้นะครับ แต่ชุดนี้จะลงแรงกว่าสังเกตไหมครับ ลงแรงกว่านะครับ แล้วก็มีการ sideway sideway สักพักหนึ่งแล้วกลับขึ้นไป พยายามกลับขึ้นไปใหม่ แต่คราวนี้ด้วยแรงซื้อขายเขาไม่พอนะครับ เขาก็ต้องทิ้งตัวลงมานะครับ คราวนี้เขา จะมาอยู่ที่เส้นไหนนะครับ เส้นนี้นะครับเดี๋ยวพี่ใส่ให้เลยแล้วกันนะครับ เป็นพี่ขอตั้งเป็นชื่อว่าเส้นสตาร์ทแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพี่ double click นิดนึงนะครับ เริ่มต้นนะครับ แนวรับนะครับ แนวรับแบบ เริ่มต้นแล้วกัน เพราะว่าพี่ตั้งอันนั้นเป็น1ไปแล้วนะ ซึ่งถ้าเขายืนอยู่ตรงนี้ได้นะครับเขาก็ยัง กลับขึ้นมาได้นะยังกลับขึ้นมาได้ อ๋อยังไม่ได้เขียนราคาเนาะ ก็เดี๋ยวตีราคาให้ก่อนแล้วกันนะครับจะได้แบบว่า เห็นคร่าวๆนะเดี๋ยวขอดันขึ้นไปนิดนึงครับมันต่ำไปนิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้คือน่าจะเป็นราคาเฉลี่ยเขาอยู่ตรงนี้ประมาณนี้โทษทีนะ 2.00 โดยประมาณนะครับอาจจะเฉลี่ย พี่เฉลี่ยไว้นะ ครับเฉลี่ยไว้ให้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็คือแนวรับเริ่มต้นนะถ้าเขาสีแดงนะครับแท่งแดงนี้นะถึงตอนเช้าพรุ่งนี้นะครับถ้าพ้นเส้นนี้ลงมานะครับ เขาก็จะทะลุลงมาแนวรับตรงนี้เลยนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณแนวรับที่1นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่พ้นลงมานะครับเขาก็จะขึ้นกลับไปไซด์เวย์นะครับแล้วก็อยู่ในแนวระนาบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคือในระนาบนี้ <laughs> พูดไม่ชัดเลยนะมันดึกแล้วนะครับก็หมดแรงแล้วนะ จะบอกว่าหมดแรงแล้วนะครับ น้องก็สามารถเข้าซื้อขายออกได้นะครับแล้วก็รอมันขึ้นไปได้นะลักษณะก็คือเป็นเหมือนคลื่นเวฟนะครับไซด์เวย์นั่นเองนะครับ น้องก็สามารถเข้าซื้อที่ถูกแล้วก็มาขายที่แพงตรงนี้ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องถือแบบยาวจนแบบว่ายาวนานเกินไปนะครับเราใช้เวลาระยะสั้นๆของมันนะครับแต่ว่าต้องคำนวณแก็บตรงนี้นะว่าส่วนต่างตรงนี้คือเป็นแก็บกำไรหรือขาดทุนนะครับเพราะว่าการซื้อเข้าปั๊บเนี่ยถ้าน้องซื้อถูกก็จริงแต่ว่าน้องขายขึ้นมาห่างจากแก็บไม่เท่าไหร่นะครับน้องก็ต้องคำนวณว่ากำไรหรือเปล่านะครับกำไรเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับถ้าไม่คำนวณกำไรตรงนี้นะครับน้องก็จะไม่รู้เลยว่าน้องลงทุนไปแล้วถ้าเกิดขาดทุนขึ้นมาแล้วน้องคุ้มค่าไหมนะครับ ต้องคำนวณให้เป็นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ทุกเหรียญทุกตัวทุกเวลาหรือถ้ามันเขียวหรือว่ามันขึ้นเราจะเข้าไปซื้อได้นะเราต้องมีวินัยในการคำนวณล่วงหน้าด้วยนะครับส่วนหนึ่งนะถ้าเราไม่มีวินัยในการคำนวณล่วงหน้าไม่มี การคำนวณที่ชัดเจนนะครับว่า ทิศทางมันจะไปทางไหนนะครับน้องอาจจะงงว่าอ้าวพี่บีครับแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าทิศทางมันจะไปทางไหนยังไงคือพี่แนะนำให้เมื่อน้องเข้ามาเทรดในเหรียญบิตคอยน์นะครับหรือตลาดหุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะลักษณะของกราฟเนี่ยมันเป็นเรื่องของสถิตินะครับเราสามารถคำนวณล่วงหน้าได้นะครับว่า มันจะเป็นทิศทางไหน แล้วถ้าน้องมีจิตวิทยาของการดูกราฟเข้าไปอีกนะครับ จะทำให้น้องเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าว่ามันจะไปถึงจุดไหน อย่างเช่นที่พี่ตีไว้ตรงนี้นะ น้องก็จะเห็นว่าเส้นที่พี่ตีไว้นะครับ เราก็มาดูกันพรุ่งนี้ว่าเขาจะลงมาถึงจุดนี้ไหมนะครับ มาแตะตรงนี้ไหม ถ้าแตะตรงนี้นะครับ แล้วเขาลงทะลุไหม ถ้าลงทะลุเหมือนที่พี่บอกก็คือจะมาเข้าแนวรับที่1นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขายังมีแรงเทขายอยู่ เท่าที่พี่เช็คดูนะครับ เท่าที่พี่เช็คดูเลยก็คือเขายังมีแรงเทขายนะครับ มากไหมก็คือน่าจะเข้ามาที่จุดที่แรกที่พี่บอกเนาะแนวรับเริ่มต้นตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่แนวรับนะ อันนี้คือลักษณะไซด์เวย์นะครับ เป็น ราคาที่ เขาเรียกอะไร ไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ ไม่ขึ้นไม่ลงอยู่มาตรฐานประมาณนี้ เวลาเราซื้อเข้าจุดนี้ได้ เราก็จะสามารถขายกำไรตรงจุดนี้ได้ แต่ถ้าเราไปซื้อเข้าที่เส้นนี้นะครับกำไรก็จะน้อยลง แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะไม่ได้กำไรนะ เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดซื้อเส้นนี้แล้วเขาดิ่งลงอย่างนี้ สมมติน้องซื้อตรงนี้นะครับ ซื้อตรงนี้จุดนี้2ใกล้ๆตรงนี้นะครับ เฉลี่ยโดยประมาณนะ ตรงนี้แล้วกันนะครับ น้องซื้อจุดนี้แล้วมองว่ามันกำลังจะขึ้น แต่มันกลับตัวลงมานะครับ แล้วมันกลับลงมาที่เส้นนี้นะครับ ที่จุดปกติของมันเนี่ย แต่ถ้ามันไม่ลงมาถึงแนวรับที่พี่บอกนะ2บาทนะ ก็ มันก็จะได้กำไรน้อยมาก หรือไม่นั้นอาจจะขาดทุนก็ได้นะครับ ไม่งั้นอาจจะขาดทุนก็ได้นะ คือตรงนี้แก็บเวลาเกิดขึ้นเนี่ยน้องต้องคำนวณตรงนี้ให้ดีนะครับ ความรู้ตรงนี้ก็คือแบบมันเป็นทฤษฎีของพี่เองนะ พี่ไม่ได้แบบว่าดูจากใครนะครับ เพราะฉะนั้นคือทฤษฎีของพี่พี่ใช้ในการคำนวณของพี่เองนะครับ ไม่ได้รับสอนนะครับ ส่วนที่สอนลักษณะที่สอนก็คือพี่สอนเป็นลักษณะพาเทรดนะครับ ก็คือน้องจะเข้ากลุ่ม ของพี่นะครับ ก็คือมีคอร์สเทรดเป็นรายเดือนนะ น้องสมัครเสร็จน้องก็สามารถเข้ากลุ่มเทรดได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมีความรู้ใดๆทั้งสิ้นนะ พี่พาเทรดนะครับ น้องก็แค่กดซื้อขายเป็นอย่างเดียวนะครับ ตั้งราคาตามที่พี่แจ้งนะครับ พอใจราคาไหนน้องได้กำไรแล้วน้องเอาออกได้เลยนะครับ เราเทรดกัน เกือบทุกวันนะครับ ก็จะมีช่วง วัน2วันนี้นะครับ ที่พี่เบรกก่อนนะครับ เพราะว่าดูสภาพตลาดก่อนสำคัญก็คือเราต้องเห็นสภาพตลาดว่าตลาดสามารถเทรดต่อไปได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่สามารถเทรดต่อไปได้ พี่ก็จะต้องเบรกน้องๆในกลุ่มทั้งหมดไว้ก่อนนะครับ เพื่อ save ต้นทุนนะครับ ไม่งั้นก็คือเราจะขาดทุนแทนที่จะได้กำไรนะ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็น้องๆใครที่ติดตามพี่อย่าลืมกดกระดิ่งและ Subscribe นะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนนะ ได้กำไรนะครับ ในตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็ bye bye นะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ bye bye ครับผม